สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับโรสลี่ คนดีคนเดิมของเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะคะวันนี้เราอยู่ที่หน้าเกมสาวถ้ำนะ ขุนสมบัติแห่งเอเชียเอแห่ง แอสเท็กนะ อ่ะ ของค่าย PG เช่นเดิมนะคะ เกมนี้ซึ่งโรสลี่ยังไม่เคยเล่นนะเพื่อน เคยเห็นผ่านๆตา เขาบอกว่ามันเกลือหรือเปล่านะ ไม่รู้ว่าเกลือไหมอ่ะไปดูตารางการจ่ายก่อนละกันนะคะ มาตารางการจ่ายสัญลักษณ์ตัว Y นะ แล้วก็จะเป็นตัวคล้ายๆเป็นสาวถ้ำนะเขาเรียกกันสาวถ้ำประมาณนี้อ่ะ ตัวคูณเพิ่มไปเรื่อยนะคะ scatter 4ตัวนะ ถึงหมุนฟรีมีการซื้อได้นะคะโอเค วันนี้ทุนเราเหลือไม่เยอะมากนะคะ วันนี้จะมาปั้นทุนนะ เราจะไปกันถึงไหมอ่ะขอเริ่มต้นที่ bet เบาๆ bet 3แล้วกันนะเพื่อน ดูของขอดูหน้าเกมก่อนแล้วกันนะมันจะให้เราหรือเปล่านะ อ่ะ ขอลองกดหาเองก่อนละกันนะคะเพื่อน ขอกดทิ้งหาเองก่อน โอเค ขออนุญาตเพิ่ม bet เป็น bet 5นะคะ เผื่อจะเป็นแนวทางให้เพื่อนที่คุณทุนน้อยเหมือนกันนะ ค่อยๆเล่นค่อยๆปั่น ค่อยๆเพิ่มไปอย่างนี้นะ ไม่รีบไม่ร้อนอะไรนะคะ มาซะตัวยากเชียวเอาสีแดงมาเอาสีเขียวมานะเมื่อกี้ ยังนะ ยังนิ่งอยู่นะเพื่อนนะ เรา ยังไม่อยากซื้อเท่าไหร่นะ อยากหาเองก่อนนะ เราอยากลองดูก่อนนะคะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะแตกหรือเปล่า ที่เขาบอกว่าเกลือนะ มันยังเกลืออยู่จริงหรือเปล่านะเพื่อน เดี๋ยวมาลุ้นกัน โอเค ขออนุญาตซื้อ ไม้แรกละกันค่ะ เริ่ม 10 หมุนนะคะ สำหรับเกมสาวถ้ำนะ 10 หมุนนะเพื่อน ได้เคต่อ ไล่ต่อได้ไหม มา ตัวแพงนะเพื่อนนะเมื่อกี้ รางวัลก้อนโตมา102 บาทนะ อ่ะ เรายังตามทุนอยู่นะคะได้อีก8หมุนไป อ้าว อย่าเพิ่งเงียบสิเพื่อน อ้าว อย่าเพิ่งเงียบค่ะ พี่มีจีอย่าใจร้ายกับหนูค่ะ ใจร้ายเกินไป เธอใจร้ายเกินไปหรือเปล่า เธอให้มาแค่1แล้วเธอก็เปล่าหรอ จริงปะเนี่ย จริงปะเนี่ย ให้มา1แล้วพอจริงหรอ โอเค ตามสเต็ปไม้แรกนะ ขาดทุนยับ ขออนุญาตหาเองบ้างนะคะ เผื่อมันได้นะ โอ้โหนั่นไงเพื่อนเผื่อมันได้นั่นไง มันไม่ชอบให้ไงซื้ออยากได้ของฟรีของฟรีมันจะมีอยู่จริงไหมไปดูกัน มาละ มาละ เสกมาไม่ดีเท่าไหร่นะ ไปกันต่อได้10ต่อค่ะเคช่องหนึ่งได้ไหมแหม ขอยากเกินนะ เหลือ5หมุนค่ะ เขียวเต็มตารางเมื่อกี้ โอ้โห มันเปลี่ยนให้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ ดอกนี้ว่าไง10เหรอ โอ้พี่เปลี่ยนเจไม่ได้เหรอพี่เอาเป็น10ทำไม อ่ะเหลือหมุนสุดท้ายค่ะ โอเคก็รอประมาณนี้130 บาทนะ ขออนุญาตกดเล่นด้านหน้าไป5หมุนนะเพื่อน โอเคเพิ่มเบ็ดเป็นเบ็ด10นะคะอ่ะ มีเบ็ด9อ่ะอนุญาตเพิ่มเบ็ด10แล้วกัน เราค่อยๆนะวันนี้เราไม่เร่งไม่รีบนะ ค่อยๆมันขึ้นมานะค่อยๆปั่นมันขึ้นมานะ มาผิดตัวมาผิดช่อง เคได้บอก เอา J มาทำไมโอ้ได้อยู่เคต่อได้ เคต่อได้ Q ได้บอกแหม เอา Q เอา K มากันนะ โอ้สีฟ้าแหม โหสีฟ้าเพื่อนยังไง นี่ ว่าละเชียวมาดู มันจะให้เราหรือเปล่านะ ตามสเต็ปนะคะเพื่อน ค่อยๆขยับขึ้นไปกัน ทุนวันนี้ไม่หนามาก จะได้หรือเปล่าไปลุ้นกันนะคะเป็นกำลังใจให้โรสลี่คนนี้ด้วยนะเพื่อน นิดเดียวเท่านั้นมันจะให้นะแต่มันไม่ให้นะ อนุญาตอยู่ที่เบ็ด10นะเพื่อนนะ เพราะว่าเราทุนไม่หนามากเดี๋ยวมันจะเจ็บเอานะตอนหลัง เคได้ไหมไม่ได้นะอ่ะ500ค่ะลุย ไม่พูดมากทำเพลง ไป ข่าวสารทำมันจะให้เราหรือเปล่านะเป็นเกมในตำนานอีกเกมหนึ่งเลยนะเห็นผู้คนเขาชอบเล่นกันนะจะมีช่วงหนึ่งที่มันพีคๆมากกันนะเพื่อน พีคก็คือคนพูดถึงกันเยอะนะ <laughs> เกมนี้คนพูดถึงกันเยอะ ยังเงียบอยู่นะเพื่อนตอนนี้อยู่ที่คูณ8โอ้โหพี่เคมารอทั้งสองข้างพี่เสกเป็น A คิดอะไรอยู่ โอ้ทำร้ายเกิน น่าสมุนค่ะเพื่อน โอ้ดาวทุนยับเลยนะขาดทุน อ่ะรอบประมาณ นะครับ โอเค ขออีกรอบขออีกรอบ ขอปัดเซนหน่อยแล้วกันนั้นเพื่อน